โอ้โห กินกะปิปลาหมึกปลาเค็ม เต็มรสเลยค่ะ กินกะปิปลาหมึกปลาเค็มเต็มรสเลย โอ้ ไอ้นั่นมันเลยไปอีก ที่เราไปกันน่ะ นกนางแอ่นน่ะ บางปู เออ นกนางแอ่นมันเลยไปอีก โอ้ ฮ้อนแท้พ่อแม่เอ๋ย เด้อพี่น้องมาเที่ยวน้ำกัน เมืองโบราณบางปู โอ้ยฮ้อน ดอกหญ้าก็งามงาม ตอนแรกก็ส้มดอกหญ้าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมืองโบราณบางปูนะคะ สาวกาฬสินธุ์พาเที่ยวจ้ะ หลายปีแล้วเด้บ่ได้มานี่ กี่ปีแล้วไม่รู้ จำไม่ได้ หลายปีแล้ว แล้วซื้อตั๋วตรงไหน เที่ยวน้ำกันจ้า มาเที่ยวน้ำกัน โอ้ย มาห่อนตับแตกพี่น้องเอ้ย ร้อนตับแตก เมืองโบราณบางปูเด้อ ห่อนคักห่อนแน่แท้ พี่น้อง หนาวกันหนาวคัก มาหมองห่อนกับห่อนคัก ตับไปสิแตก ตับจะแตก ห่อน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  ห่อนอีหลีเด่น ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆนะจ๊ะ เจ้าเฮ็ดใหม่พี่น้องทางเขามา ฮ้อนคัก อีหยังคือสิฮ้อนปัดโทปัดทั่ง ตายตาย ฮะ
พัดแม่มีประโยชน์ด้วยนะ
เออ
คนมานะ ถ้าต้องเศร้านี่ละแม่ไลฟ์สดแต่คนขับรถก็ให้
อ่าฮะ เดี๋ยวเบิ่ง นางเอกเบิ่งหมวกกัน นางเอกฮ้อน นางเอกฮ้อน นางเอกเบิ่งหมวกงามๆไปใส่จักอันก็ได้ สีใดงาม อันใหญ่ๆสิ
ไม่เอาแบบนั้นด้วยเหรอ
อือฮึ งอบบ่เอา
นี่ใบละห้าสิบบาท
ไหน อุ้ย น่ารัก
ก็เลยเก็บ อย่างนี้ดีกว่าน่ารัก
เหรอ เออ
เอาไว้ใส่ที่นู่นได้
เอาเอา เอาให้ จ่ายตังค์เอาสีไหนสวย
เอาสีสีแบบ
ไม่ไม่ไม่แม่ชอบสีนี้
เอาสีนี้ก็ได้ค่ะนี่เอา สบายสบาย
มาใส่เลย ร้อน
จ้า
จ่ายตังค์ให้หน่อยดิ
สอง
<laughs> ซื้อหมวกก่อนพี่น้องฮ้อนพุ่นน่ะ
ห้าสิบบาท
ซื้อหมวกมาเที่ยวบ่ไหวฮ้อน ตายตายตาย ตายอย่างเครียด
แปด
เดี๋ยวให้เบิ่งคนงามกันเด้อ เอามืด <laughs> มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไป ซื้อหมวกมันร้อน ซื้อหมวกใส่
แล้วคุณหนูไม่เอาเหรอลูก ไม่ค่ะ คนเดียว
<laughs> ขอบคุณค่ะไปรอดตายแล้วพี่น้องร้อน จับให้แหน่ มันบ่ได้ส่องหน้าเจ้าของดอก จับแล้วก็ย่างพุ่นจับ เอ้ย จับหันหน้าไปทางพุ่นเออ เขาเจ้ากำลังสร้างใหม่ตึกนี้สร้างหยังพุ่นทางในสร้างเจดีย์อิหยัง
ใช่ เดี๋ยวแม่ก็ไลฟ์สดไปเดี๋ยวคนแล้วแล้วขับรถก็พาไปหาแต่ละหม้อง
มึงขับเป็นอยู่บ่
ขับเป็น ไม่ต้องซื้อได้คนไปขับแล้วก็ไอ้น้ำอยู่ที่เสือเขาใหญ่
ขับอยู่ไส
เขาใหญ่กับทั้งโกคาร์ดพร้อม
มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวนำกันร้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตน ซื้อหมวก ซื้อหมวกใส่ซื้อหมวกใส่ <sighs> นี่บ่ขับแบบนี้บ่ไปเช่าหม้องใดเราสิย่างไปฮอดไสสิฮอดหม้องเช่า
พยางมันบ่ฮอด
บ่แม่นหม้องเช่า
นี่อยู่ตรงขายตั๋วเลย
มึงก็ได้จับบ่ได้ซับหยังเลย
อยู่ตรงขายตั๋ว
มีเงินเช่าบ่ล่ะ
นี่แม่นี่
<laughs> สิพากันสิพากันขับรถสิมีเงินเช่ารถบ่พี่น้องยืมแหน่ เอฟ ซี บ่ระวังดอกเพิ่นต้องเบิ่งกูมั่งเออ พี่น้องน้ำสางโยกอันเก่าน้ำบาดาลรุ่นเก่าพุ่นอันหนึ่งร้านกาแฟเขาเจ้าบ่ทันได้เปิด โอ้ยร้อนค่ะขนาดย่างเข้ามาข้างใน ทางเข้าก็อลังการ